我开始怀疑，在这个世界上还有什么东西是会过期的。
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 100KG นะคะ ช่อง100โลของเรานะคะทำมาเพื่อกระตุ้นให้สาวอวบไม่หยุดสวยนะคะ วันนี้นะคะพี่ไมค์ก็มาแจกลุคนี้ค่ะ แต่งหน้าตรุษจีนค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็คิดว่าแต่งหน้าระดับรุ่นนี้แล้วนะ คงไม่แต่งหน้าไปขออั่งเปานะ น่าจะเป็นประมาณว่าแต่งหน้าไปแจกอั่งเปามากกว่า รุ่นใหญ่ค่ะรุ่นใหญ่แต่งตามง่ายๆเหมือนเดิมนะคะ มาแชร์กันไปดูในคลิปได้เลย เริ่มกันเลยนะ ขอลงบำรุงก่อนนะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะ นี่ไม่เป็นคนผิวผสม กันแดดค่ะ นี่ไม่ได้ออกแดดนะคะ แค่จะไปไลฟ์ขายเสื้อผ้าแต่มันไฟมันในห้องมันเยอะค่ะ ลงรองพื้นเลยนะคะ รองพื้นที่ไม่ใช้ตอนนี้ไม่เลือกที่จะใช้ให้อ่อนกว่าหน้า ประมาณเบอร์เกือบสองเบอร์เลยล่ะค่ะ คือมันจะสว่างกว่าผิวจริงของมี๊มายนะคะ เพราะว่าเวลาออกกล้องจะได้ดูแบบสว่างขึ้น แต่ปัญหาคือต้องระวังช่วงคอนะ มันต้องลง BB ที่คอด้วยค่ะงั้นมันจะหน้าเรามันจะวอกมันจะลอย คอนซีลเลอร์นะคะ แอบติดสิว ติดสิวแล้วก็จุดด่างดำนะคะ แล้วมีก็ลง BB ต่อนะคะ BB คอนะคะ ก็ดูใกล้เคียงกันแล้วนะคะ สีหน้ากับสีตัว ลงแป้ง แป้งที่มีไม้ใช้นะคะก็เป็นไลท์ฟูลของแม็กนะคะ ก็จะดูขาวกระจ่างใส ปกปิดริ้วรอยเหมาะกับคนที่ผิวหน้ามันนะคะ ลงแป้งเสร็จแล้วนี่แม่ก็จะ contour หน้านะคะ ตลับนี้จะเป็นของ T Concept ค่ะ ตรงผมนะคะมันจะแบบเป็นรอยขาวๆของพวกฝุ่นแป้งฝุ่นเครื่องสำอางนะคะมีแม่ก็จะใช้ตัวนี้ เป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะแม่จะเรียกเขาว่าตัวปิดเมฆนะคะ ปกปิดไรผมทำเป็นแบบเหมือนเพิ่มไรผมให้เราเอง ก็จะดูหน้าผากแคบลงด้วยนะคะ ใครที่มีหน้าผากกว้างแบบนี้นะคะลดหน้าผากให้มันดูแคบลงดูไม่ใหญ่จนเกินไปก็1นะคะทำไรผมเองช่วยนะคะแล้วก็2เขียนคิ้วให้อยู่ในระดับสูงกว่าเดิมนะคะเพราะปกติแต่ก่อนคิ้วแม่จะอยู่ตรงนี้ค่ะฟื้บตรงนี้นะคะ กันออกนะคะมีแม่กันออกแล้วก็ คิ้วคือใช้วิธีการสักเอา ก็จะเหลือขนคิ้วเดิมอยู่หน่อยๆค่ะก็ช่วยได้อยู่ค่ะ ต่อด้วย ไหลดำ ลงแน่นๆไว้ก่อนเลยค่ะเดี๋ยวแต่งไปแต่งไปเขาก็จะอ่อนลงเอง ต่อที่งานคิ้วนะคะเดี๋ยววันนี้พี่ไม่ใช้ของแม็กนะ เขียนโครงก่อนนะคะ รู้สึกถึงความไม่เท่ากัน เดี๋ยวนี้แม่ระบายข้างในนะคะด้วยตัวนี้ เพราะว่าหัวเขาจะป้านๆเหมาะกับการระบายมากกว่าการเขียนโครงนะคะ ทำให้หัวคิ้วดูธรรมชาติมากขึ้นนะคะด้วยการปัดหัวคิ้วนะคะ มาสคาร่านะคะ เอามาปัดหัวคิ้วนะคะ ตรงหัวคิ้วคือปัดให้ตั้งขึ้นค่ะ ไม่ใช้ที่คอนเซ็ปต์นะคะ สีแดง ลงสีแดงที่ชั้นตานะคะ สีแดงของที่คอนเซ็ปต์เขาจะไม่ได้แบบแดงเยอะอะไรขนาดนั้น ก็จะเป็นแดงที่เป็นออก แดงอ่อนๆส้มอ่อนๆแดงแบบแดงชมพูอ่อนๆ ไม่อยากให้ตรงกลางตามันแจ่มชัดขึ้นนิดนึงนะคะ ไม่จะมีแดง นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นของ MAC นะคะ จะสีประมาณนี้ แดงขึ้นแล้ว ต่อไปนี้เราก็จะใช้สีนี่นะคะ ทองทองค่ะ ตาคือแบบ inspiration ของเราวันนี้คือซองอั่งเปาค่ะทุกคน วันนี้ขอลงสีปากก่อนนะคะ จะได้รู้ว่าควรจะดอกแก้มประมาณไหน เดี๋ยวผมว่ามันจะแดงไปหมด เดี๋ยวนี้แม่รองพื้นด้วยคินดาเซ็กซี่นะคะ จะเป็นสีนูดชมพูค่ะ ลงสีนูดออกชมพูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้แม่จะต่อด้วยสีมาลาเกสค่ะ ปกติสีมาลาเกสถ้าเกิดทาไปที่ปากเลยเขาก็จะเป็นสีส้มที่เป็นส้มอิฐนะคะ แต่ว่าวันนี้ด้วยมีไม่อยากให้ส้มเขาไม่ได้เข้มเกินไปนะคะ ก็เลยลองใช้สีรองพื้นเป็นสีชมพูนูดไปก่อน แก้มก็ต้องเป็นสีส้มเนาะ เพราะว่าปากกับตามาเวนี้แล้ว โทนส้มที่ไม่ใช้ประจำก็จะเป็นของ P Concept นะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นเนื้อครีมค่ะ ใช้แปรงอันเล็กๆนะคะในการปัด วันนี้ไม่จะปัดที่ โหนกแก้มสูงนะคะ ตอนนี้ก็เป็นแค่ตานะคะ ข้อดีของการแต่งหน้าโทนสีส้มนะ เป็นพีชนะพี่ไม่คิดว่ามันทำให้เราหน้าเราดูเด็กลงนะคะ แต่บางครั้งอะถ้าเราใช้สีส้มอย่างเดียวอะมันจะแต่งยาก เราต้องใช้สีแดงเป็นส่วนผสมเป็นส่วนประกอบค่ะ นี่ค่ะถ้าส้มมันแบบไม่ได้ส้มไปเลยอย่างนี้ ถ้าส้มอันนี้มีแม่ชอบใช้คู่กับน้ำตาลค่ะ พอแต่งออกมามันจะเป็นโทนน้ำตาลไปไงมันก็จะเป็นน้ำตาลส้มเพราะน้ำตาลก็จะเด่นกว่าส้มแต่ถ้าเกิดอยากให้ได้โทนที่มันเป็นส้มๆมันต้องใช้สีแดงพอแต่งออกมาแล้วมันจะออกเป็นโทนส้มได้แล้วมันก็จะดูสดใสขึ้นด้วยค่ะนี่แม่จะกรีดหางตาไว้ก่อนนะคะเพราะตาแบบจะได้แบบโตๆเกินจริงนะคะเหมือนเพิ่มดวงตาของเราขึ้นมา พอตาเราดูโตขึ้นหน้าเราก็จะดูเล็กลงค่ะท่านผู้ชม มีไม้ใช้เจลนะคะ ของ MAC ค่ะ เขาจะเป็นสีเขาดำดำดีมีไม่ชอบ Super Black เขียน inliner ไปด้วยเลยค่ะเพราะว่าอันนี้มันแห้งไวค่ะเขียนปุ๊บติดเลย ไม่ต้องกลัวเข้าตานะคะ เวลามีไม้เขียนส่วนของตาล่างนะคะมีไม้จะชอบเขียนสองแบบ แบบแรกคือมีไม้ชอบเขียนครึ่งของตาล่างเป็นลักษณะแบบนี้และอีกแบบหนึ่งนะคะมีไม้จะเขียนเต็มทั้งตานะคะ แบบนี้สำหรับบางวันที่จะเขียนแค่ครึ่งตาส่วนของตาล่าง แต่สำหรับลุคนี้มีไม้คิดว่ามีไม้จะเขียนทั้งหมดนะคะ นี่ค่ะ พี่ไม้เขียนโครงของตาบนไว้นะคะพอประมาณนะคะเพื่อที่จะได้ติดขนตาแล้วขนตาติดง่ายติดทนค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรแต่คือมันติดง่ายขึ้นเพราะว่าเรามีโครงแบบนี้ไว้อยู่ละมั้ง แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันอาจจะทำให้ ช่วงของ ตาเราหรือว่าเวลาน้ำตาซึมออกมามันจะมีความหนืดเพิ่มมาค่ะ ด้วยความเจลมันอาจจะทำให้กาวมันเกาะกับเจลแบบทนขึ้น เพราะไม่เคยไม่กรีดตาเลยก็คือใช้กาวติดขนตาติดขนตาเลยอะค่ะมันไม่ได้มันหลุดง่ายมาก ตอนนี้ก็คือต้องเก็บนะคะระหว่างรอยต่อนะคะเขาจะมีรอยต่อเห็นไหมคะ รอยต่อก็เก็บรอยต่อให้หมดตรงที่เชื่อมอะค่ะตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะที่เรายังเห็นเป็นสีขาวอยู่ เก็บให้หมดค่ะจะได้เนียนๆแล้วติดขนตาจะได้ดูสวยๆสีเจลก็คือแทรกตัวเข้าไป ตรงไหนที่ยังดูเห็นสีเนื้อเราอยู่ เสร็จแล้วนะคะ ต่อด้วยการติดขนตาค่ะ กาวติดขนตาที่มีไม่ใช้นะคะเป็นของ Cosbook นะคะส่วนขนตาที่มีไม่ใช้นะคะก็เป็นของบอกต่อค่ะเบอร์ประจำของมีเป็นเบอร์ J002 ค่ะหาซื้อยากมากเจอทีต้องแบบเจอครั้งหนึ่งต้องแบบซื้อสต็อกไว้แน่นๆเดี๋ยววันนี้มีไม่จะติดมาตรงด้านหน้าหน่อยนะคะเพราะว่ากรีดต่อตาไปยาวขึ้นแล้วเดี๋ยวอาจจะใช้ตัวปลายหางช่วยอีกนิดนึงนะคะ จริงๆก็พอแล้วไม่ต้องเพิ่มตรงหางตาแล้วนะคะสำหรับบางวันนะคะถ้าเกิดอยากเพิ่มตรงหางตามีไม่ทำแบบไหนใช่ไหมคะมีไม่ก็ใช้ตัวปลายของเขา เดี๋ยวมีไม่จะลองใช้นะคะ ตัวมิสทีนตัวนี้ดูตัวใหม่ ที่ไม่มี ไม่ได้มาในราคากล่องละ59 บาท กล่องสวยมากทุกคนเป็นกำมะหยี่ข้างในค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดถ้าซื้อแพ็คคู่ก็100 บาทนะคะ ซื้อที่เพจ 100KG แอบขายของ ปัดมาคาร่านะคะให้มันเนียนกับ เส้นขนตาปลอมที่แม่ได้กรีดไป ไม่ต้องให้เรียงเส้นมากนะคะสามารถให้มันเปื้อนๆตรง ขอบๆได้เลยค่ะ มันก็จะเนียนๆกับที่เรากรีด เส้นขนตาปลอมไว้ค่ะ ตอนนี้นะคะหลังจากที่พี่ไมค์มาลองใส่ชุดนะคะก็รู้ว่า ชุดมันเป็นแดงแบบแดงเข้มมาก ปากนี่คือแบบมันออกส้มไปนะถ้าใส่ชุดนี้มีมันน่าจะต้องเติมปากให้มันแบบเข้มกว่านี้หน่อยอะค่ะเดี๋ยวนะ หัวตานิดนึงนะคะหัวตาใช้ประจำค่ะของทีคอนเซปต์นะมีไม่มี2สีค่ะเป็นสี rose gold แล้วก็ อีกหนึ่งสีจะเป็นสีทองนะคะเดี๋ยวกะว่าจะต้องเติมสีทองลงไปด้วย จะได้แจ่มหน่อยนะคะ คือตอนแรกคือแต่งหน้าแล้วเราคิดว่าเอ้ยสวยแล้วพอแล้วที่ไหนได้พอใส่ชุดคือหน้าเรา drop เลยจ้ะ ลงสีทองเข้าไปค่ะ แล้วเราก็ต้องเติมหัวตาไปหน่อยค่ะนี่ละกัน แดง มันน่าจะแดง นี่ลิปแม็กนะคะ สีวีว่าแกรม หรือเปล่าอะไรหายไปตัวหนึ่งสี matte เดี๋ยวมีไม้ไว้ search ให้ก่อนนะคะตอนเดี๋ยวแปะให้ในคลิป ไฮไลท์นะคะ สี Soft and Gentle ของ MAC นะคะ ชอบแล้วค่ะ โอเคลงตัว เป็นไงกันบ้างดูคลิปแล้วชอบกันไหมดูคลิปแล้วชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบนะอย่าลืมกดไลค์หรือว่ากดคอมเมนต์มาหามี๊มายบ้างนะคะเป็นกำลังใจให้มี๊มายนิดนึงนะสุดท้ายแล้วนะคะชุดกี่เพ้าสวยๆนะคะมี๊มายก็ฝากร้านเลยแล้วกันนะคะที่ซื้อได้ที่เพจ 100KG นะคะ search เหมือนกันเลยนะคะกับชื่อใน YouTube นะคะฝากติดตาม TikTok มี๊มายด้วยนะคะ TikTok มี๊มายจะเป็นแนวแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ดูนะคะใครที่มีเวลาดูน้อยนะคะภายใน1 นาทีดูชุดได้เป็น10 ชุดเลยละค่ะโอเควันนี้ไปแล้วนะคะฝากกดติดตามมี๊มายด้วยนะคะกด subscribe กดกระดิ่งให้มี๊มายด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย
Let's play it how you like. How does it make you feel? Or you wanna change? I'll be whatever.